สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ 21 มีนาคม 2564 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซีครับเรามาดูข่าวเชลซีเช้านี้กันดีกว่านะครับเริ่มด้วยที่ข่าวนี้กันเลยพรีวิววิเคราะห์ศึกฟุตบอล FA คัพคู่ระหว่างเชลซีปะทะกับทางเชฟฟิลด์ดาบคู่งานนี้ฟันชงเช้งกันเลยทีเดียว โดยโทมัสทูเคิลนายใหญ่ของเชลซีผลงานกำลังร้อนแรงนะครับผมโดยเกมนี้อาจจะปรับทัพพอสมควรแต่น่าจะให้โอกาสโอลิเวียชิรูลงสนามเป็นตัวจริงต้อนรับเชฟฟิลด์ที่ขอสู้เต็มที่มีเรียนบรูสเตอร์เป็นตัวทีเด็ดในศึกฟุตบอล FA คัพรอบ8ทีมสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้ เรามาดูผลงาน5นัดหลังสุดกันก่อนดีกว่าของทั้งสองทีมเริ่มจากฝั่งเชลซีกันก่อนก็แล้วกันโดยงานนี้วันที่ 17 เดือน 3 2021 ชนะแอตเลติโกมาดริดไป 2-0 วันที่ 13 เดือน 3 2021 เสมอกระทั่งลีดส์ยูไนเต็ดไป 0-0 วันที่ 8 เดือน 3 2021 ชนะเอเวอร์ตันไป 2-0 วันที่ 5 เดือน 3 2021 ชนะ Liverpool ไป 1-0 และก็วันที่ 18 เดือน 2 2021 นะฮะเสมอกระทั่งแมนยูไป 0-0 ส่วนฝั่งผลงานนัดหลังสุดของทางเชฟฟิลด์นั้นก็จะมีวันที่ 15 เดือน 3 2021 แพ้เลสเตอร์ไป 0-5 วันที่ 6 เดือน 3 2021 แพ้เซาแธมป์ตันไป 0-2 วันที่ 4 เดือน 3 2021 ชนะแอสตันวิลล่าไป 1-0 วันที่ 28 เดือน 2 2021 แพ้ Liverpool ไป 0-2 และก็วันที่ 21 เดือน 2 2021 นะฮะแพ้ฟูแล่มไป 0-1 นั่นเอง โดยสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมในเกมนี้งานนี้ฝั่งเชลซีนั้นนายใหญ่โทมัสทูเคิลของทางเชลซีเพิ่งจะพาทีมเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกแชมเปี้ยนลีกหลังเอาชนะแอตเลติโกมาดริดมาได้ 2-0 ในเกมยุโรปส่วนผลงานในเกม FA คัพพวกเขาเนี่ยเบียดชนะบาร์นลีย์ไปแล้ว 1-0 และก็ทำให้พวกเขานั้นไม่แพ้ใครมาแล้ว 13 เกมติดต่อกัน นับตั้งแต่ตัวเขาเข้ามารับงานกุมบังเหียนโดยความพร้อมในเกมนี้ทูเคิลจะได้ทั้งเมสันเมาส์และก็จอร์จินโญ่พ้นโทษแบนในเกมยุโรปกลับมาเสริมความแข็งแกร่งกันอีกครั้งแต่ในรายของแทมมี่อับราฮัมและดิโก้ซิลวานั้นยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ทำให้น่าจะไม่พร้อมสำหรับเกมในค่ำคืนวันนี้ โดยการจัดทัพน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะฮะ โดยน่าจะมีการปรับทัพพอสมควร ในส่วนผู้รักษาประตูเกป้า อริสบารากา น่าจะรับโอกาสในการเฝ้าเสาแนวรับ 3 คนจะเป็นเซซ่า อัสริโกตา อันเดส คิตเทนเซน และก็เคิร์ตซูมา ส่วนวิงแบ็กฝั่งขวาและก็ซ้ายจะเป็นหน้าที่ของคารามัสสันโอดอยกับทางเบนซิเวล ในส่วนตรงกลางของสนามจะเป็นจอร์จินโญ่คุมเกมรับ มาติโอโควาซิส ส่วนแนวรับจะให้คริสเตียนโพลิซิสทำเกมร่วมกับทางเมสันอยู่ข้างหลังโอริเกชิลูนั่นเองครับ ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทาง ดาบคู่เชฟฟิลด์นะฮะงานนี้พอลเฮกคิงบอททอมกุนซือรักษาการของเชฟฟิลด์ที่เข้ามารับงานไม้ต่อจากทางคริสไวเดอร์อดีตนายใหญ่ที่พาทีมเข้ารอบนี้ด้วยการเบียดชนะบริสตอลซิตี้เป็นต่อ0เฮกคิงบอททอมเนี่ยประเดิมงานแรกด้วยการพาทีมแพ้เลสเตอร์เละเทะไป 0-5 ในเกมลีกล่าสุดเป็นการแพ้ 2 นัดติดต่อกันและก็แพ้นัดที่ 4 ในรอบ 5 เกมกันเลยทีเดียว โดยสภาพทีมในเกมนี้เฮดคิงบอททอมนั้นจะช่วยใช้งานอีธานแอปปาดูกองหลังที่ยืมมาจากทางเชลซีเพราะเป็นการเจอกับทางต้นสังกัดแม่รวมไปถึงพวกเขาที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วไม่ว่าจะเป็นจอห์นอีแกนแจ็คโรบินสันแจ็คโอคอนเนลและก็ซันดอร์เบิร์กส่วนเดวิดแม็กโกริตนั้นที่เจ็บเข่าต้องทดสอบความฟิตกันอีกครั้ง การจัดทัพน่าจะมาในระบบ 3-5-2 โดยยึดชุดหลักลงเล่นโดยมีอารอนแลมเดลเฝ้าเสาส่วนแนวรับ3คนก็จะมีคริสบาแซมฟิลเจกิก้าและก็เอนดาสตีเฟน ส่วนวิงแบ็คขวาซ้ายก็จะเป็นเจเดนโบเกิลกับทางแม็กโลส่วนแดนกลาง3คนก็จะเป็นจอห์นลาตันแทมโอลิเวอร์นอตวูดและก็จอห์นเฟรกส่วนคู่หน้าจะเป็นโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่และก็เรียนบูสเตอร์นั่นเองครับ ส่วนคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันนี้นะฮะทางฝั่งเชลซีจะมาในระบบ 3-4-2-1 ก็ได้แก่เกป้าสปารากาเซซ่าอาซาริกวยตาอันเดสคิเทนเซน เคิร์ตซูมา คารัมฮัสซันโอดอยจอร์จินโยมาเจลโควาซิสเบนซิเวลคริสเตียนพูลิซิสเมสันเมาส์และก็โอริเยชิรูนะฮะ ส่วนทางฝั่งนะผมคาดการณ์11ตัวจริงของทางฝั่งทางเชฟฟิลด์นั้นก็จะมาในระบบ 3-5-2 ก็ได้แก่อารอนแลมเดลคริสบาแซมฟิลเจกิก้าเอนดาสตีเฟนเจเดนโบเกิลจอห์นลัสแทมโอลิเวอร์นอตวูดจอห์นเฟรกแม็กโรโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่และก็เบรียนบูสเตอร์นะฮะ โดยงานนี้นับตั้งแต่ที่ทางทูเคิลเข้ามารับเป็นผลนายใหญ่ในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นั้นก็ยังไม่เสียท่าให้บ้านไหนเลยนะฮะและยิ่งล่าสุดนั้นพวกเขาเพิ่งจะเปิดบ้านผ่านเข้าสู่รอบศึกถ้วยยุโรปด้วยผลงานอันน่าประหลาดใจทำให้เวลานี้นักเตะในทีมน่าจะอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดขีด ตรงกันข้ามกับทีมเยือนอย่างทัพดาบคู่ที่ฟอร์มกำลังย่ำแย่อย่างต่อเนื่องทั้งเกมรุกที่ยิงประตูได้น้อยที่สุดในลีกแล้วบวกกับเกมรับที่เพิ่งเสียไปถึง5ประตูในเกมล่าสุดทำให้ตอนนี้โอกาสที่พวกเขาจะต้องตกชั้นนั้นสูงมากเลยทีเดียวโดยศักยภาพของนักเตะรวมถึงฟอร์มการเล่นล่าสุดนะฮะที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันมากพอสมควรทำให้เชื่อมาว่าเกมนี้หากไม่มีอะไรผิดพลาดและลูกทีมของทูเคิลนั้นไม่ประมาทจนเกินไปก็น่าจะเป็นฝั่งของจางเจ้าถิ่นที่จะเอาชนะและก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแบบไม่ได้มียากเย็นมากมายสักเท่าไหร่นักส่วนผลสกอร์ต่างกันคิดว่าน่าจะ2ประตูขึ้นไปอย่างแน่นอนต้องรอลุ้นกันในช่วงค่ำคืนวันนี้ เรามาที่ข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะสิงห์บลูเล็งเซนฟรีอาเกวโรในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้ทางรายงานข่าวจากสื่อในประเทศอังกฤษได้เปิดเผยมาว่าสิงห์บลูเชลซีวางแผนที่จะเซ็นสัญญาคว้าตัวเซอร์คิโออาเกวโรแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเกวโรคนนี้ย้ายจากทางแอตเลติโกมาดริดนั้นมาอยู่กับทางแมนซิตี้เมื่อปี 2011 โดยปัจจุบันกลายเป็นดาวซัลโวสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรไปแล้ว อย่างไรก็ตามดาวยิงชาวเจนไตวัย 2 ปีรายนี้กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้และยังไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่เลยท่ามกลางข่าวที่พัวพันกับทางบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ในศึกลาลิก้าสเปน โดยล่าสุดทางเมโทรนะผมสื่อดังแดนผู้ดีระบุเลยว่าเชลซีวางแผนจะเซ็นฟรีอาเกวโรคนนี้หลังหมดสัญญากับทางซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ปิดโอกาสที่จะค้าแข้งในศึกฟุตบอลอังกฤษกันต่อไป เรามาที่ข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดศึกล่าตะข่ายสเปอร์พร้อมทุ่ม 48 ล้านปอนด์คว้าดิบาล่ามาร่วมทัพให้จงได้ โดยเงินทางเชลซีและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะฮะเปิดศึกไล่ล่าตัวเปาโลดิบาล่ากองหน้าของทางจูเวนตุสเข้ามาเสริมทีมโดยแข้งคนดังกล่าวนั้นมีค่าตัวอยู่ที่ 48 ล้านปอนด์เท่านั้นเอง โดยเชลซีและก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์2ยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตรียมที่จะเปิดศึกแย่งกันคว้าตัวเปาโลดิบาล่ากองหน้าวัย 27 ปีของทางจูเวนตุสเข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้เปาโลดิบาล่ากองหน้าตัวเก่งของทางจูเวนตุสนะครับผมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อซีซั่นที่แล้วแต่พอหลังจากที่ทางอันเดรีย ปิโร เข้ามารับหน้าที่ผู้จัดการทีมของมาลายจูเวนตุสทำให้กองหน้าวัย 7 ปีรายนี้มีโอกาสลงสนามน้อยลงจนเพิ่งได้ลงเล่นกับทีมไปเพียงแค่ 8 นัดในลีกเท่านั้นสำหรับซีซั่นนี้เจ้าตัวนั้นมีข่าวต้องการจะย้ายทีมไม่มากก็น้อย ก่อนที่ล่าสุดนั้นจะเป็นทางท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็เชลซีนะผมที่ให้ความสนใจจะคว้าตัวกองหน้าชาวอาร์เจนตินคนนี้มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวคร่าวๆประมาณราว 48 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้ผมไม่แน่นะฮะต้องรอดูเสี่ยหมีว่าจะได้หรือไม่อยากได้แต่เท่าที่ดูนี้เขาสนใจฮาแลนด์อยู่ณเวลานี้นั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ มันใช่เลยนะเนี่ยริโอบอกฮาเวิร์สทำให้นึกถึงเพื่อนร่วมทีมผีแดงคนนี้ โดยริโอเฟอร์นันด์นะผมตำนานกองหลังของแมนยูออกมาบอกว่าไคส์ฮาเวิร์ดดาวเตะค่าตัวแพงของเชลซีทำให้ตนนั้นนึกถึงเพื่อนเก่าอย่างดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟอดีตหัวหอกทีมชาติบัลแกเรีย โดยฮาเวิร์ดคนนี้ย้ายมาจากทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะฮะข้ามฟากสู่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกับทางเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวรวมกันแล้วประมาณ 71 ล้านปอนด์ซึ่งมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีรายนี้เพิ่งจะเริ่มมาโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงท้ายของฤดูกาลนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมล่าสุดที่ทางเชลซีเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไป 2-0 ในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาล่าสุดทางเฟอร์ดินานด์เนี่ยบอกว่าเขานะฮะต้องใช้เวลาในการปรับตัวและก็คิดว่าจะไปถึงจุดนั้นได้อย่างแน่นอน เขาทำให้ผมนึกถึงดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟในเรื่องของความใจเย็นนิ่งสุขุม บนฟลอร์หญ้าของสนามฟุตบอลนั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมทางบริโอก็เปรียบเทียบนะฮะตัวทางไคส์ฮาเวิร์ดกับทางดิมิทาร์ เบอร์บาตอฟเฉยเลย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรถสโมสรเชลซีประจำวันที่ 21 มีนาคม 2564 โดยเฉพาะพระครั้งเชลซีครับ
Perfect.